กลับเข้าสู่สู่ช่วงที่สามนะคะ กับ Tiger Shopping โทรเลยหนึ่งหนึ่งสี่สี่ค่ะ
อ่านะครับ
นี่พูดถึงเรื่องของกินมาก็เยอะ แล้วก็พูดกันมาเมาส์ตั้งแต่ต้นรายการเลยใช่ไหมคะเริ่มหิวแล้วพี่ๆมีอะไรแนะนำกวางไหม
อะยังไง ครับ อ่านี่ร้อนๆแบบนี้
อ่า
ค่ะ
จัดให้เราสาวไปกินไอติมไหม
ใช่ก็ดีนะคือหลาย
ค่ะ
ๆ คนน่าจะชอบยิ่งช่วงแบบ
ครับ
ค่ะ
ร้อน ๆ แบบนี้นะคะอ่ะ
อ่าฮะ
เราก็เลยจะมีไอติมมาเสิร์ฟทุก ๆ คนแล้วก็คุณผู้ชมด้วย
ครับ
พร้อมไหมคะพร้อมค่ะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
อืมพร้อมค่ะ
อ้าวไม่เอาจะเอาของ
ไอศครีม ว่าใจฉันเป็นอย่างไอศครีม รสนมหวานเย็นอย่างไอศครีม ละลายเมื่อเราใกล้กัน
Welcome to summer ได้เวลาของการหาไอศครีมมาทานกันแล้วนะคะ แต่ถ้าจะเก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร ขอแนะนำไอศครีมแนวใหม่ที่ร้าน Summer Ice ในซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่ง ปากซอยปุณณวิถี ยี่สิบสาม กันเลยค่ะ
เมนูนี้นะครับก็คือเป็นชื่อเมนูว่าเกล็ดหิมะรสนมนะครับทานคู่กับมะม่วงแล้วก็เยลลี่แดงนะครับก็จะเป็นรสชาติรสนมจริงๆเนี่ยพื้นๆนี่คือจะรสชาติออกจืดๆหน่อยนะครับเป็นรสนมสดนะครับ มะม่วงก็จะออกหวานๆหน่อยก็จะทานแล้วจะตัดกันดีนะครับส่วนเยลลี่แดงเนี่ยก็จะรสชาติออกอมเปรี้ยวอมหวานนิดๆจะหนึบๆนะฮะเป็นเมนูยอดฮิตของทางที่ร้านนะครับ
กลิ่นความรักหวานมันอร่อยอยากชิมความรักสักหน่อย หากเราได้มารักพร้อมรวมความสุขใจ
ครับผมตอนนี้จะเป็นเมนู Honey Toast ของเรานะครับของทางร้าน Summer Ice นะฮะนี่หลังจากที่เราได้ตัวสไลด์ตัวน้ำแข็งนะครับเป็นเกล็ดหิมะรส super milk นะครับ เราก็จะแต่งด้วยตัวขนมปังที่เราอบไปแล้วเป็น Honey Toast นะฮะนี่จะเป็นเมนูที่ ฮิตนะครับของที่ร้านเลยใครมาก็จะจะมาสั่งเมนูนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกล็ดหิมะรสช็อกโกแลตนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะใส่กล้วยนะครับ
รักเพียงเธอ แค่เพียงได้เจอกับเพอระเมอ
เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยเกล็ดช็อกโกแลตนะครับ
อย่างไอศครีมเธอคือวิปครีมเคลือบใจ
เราก็จะตกแต่งด้วยบราวนี่นะครับ ซึ่งจะเข้ากันดีมากบราวนี่ของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นช็อกโกแลตแบบเข้มข้นเลยนะครับ
ครีมรสอะไรนะ แมคคาเดเมียช็อกโกแลตสิสตรอเบอรี่มะนาวเชอร์เบต
เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัววาฟเฟิลนะครับที่เรา ทำได้นะครับ ก็จะมาวางลงไป
ไอศค รีม ทุกวัน
ตบท้ายด้วยวิปครีมนะฮะ
เมื่อเราสองคนรักกัน
จากการทดลองชิมของทีมงานแล้วมาบรรยายให้เราฟังเนี่ย ชวนน้ำลายไหลจริงๆค่ะว่าไอศครีมเกล็ดหิมะจากไต้หวันเนื้อจะเป็นกึ่งกึ่งไอศครีมกึ่งกึ่งน้ำแข็งใสโดยเนื้อไอศครีมนะคะจะมีความหวานพอตัวไม่เข้มเกินไปไม่อ่อนเกินไปแถมมีหลากหลายรสให้เลือกตามใจชอบด้วยนะคะบวกกับท็อปปิ้งที่มีให้เลือกมากมายโอ้โห เข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
ครีมรักเราวันเย็นชื่นใจ
นอกจากจะมีเมนูไอศครีมแบบต่างๆที่เจ้าของสุดหล่อหน้าใสได้ใจสาวกเกาหลีคนนี้เป็นคนคิดเองแล้วยังมีเมนูเครื่องดื่มรสชาติเข้มข้นด้วยนะคะแนะนำเลยชาเขียวเพราะว่าเข้มข้นได้อารมณ์ชาเขียวชาเขียวจริงๆเลยล่ะค่ะ
สำหรับสาวๆนะครับรายการเพื่อเธอนะครับก็สามารถมาชิมได้นะครับที่ร้านนะที่ร้านยินดีต้อนรับครับ
คนขายหน้าตาเกาหลีแบบนี้สาวสวยอย่างพวกเราไม่พลาดแน่นอนค่ะแล้วเจอกันนะคะแต่แหมมีข้อแม้นิดนึงนะคะถ้าน้ำนุ่นไปทานเนี่ยต้องป้อนให้ด้วยนะไปเถิด
รักเราวันเย็นชื่นใจ รักเราวันเย็นชื่นใจ